สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dream Time นะครับครับในตอนนี้เนี่ยผมมี topic หนึ่งครับน่าสนใจมากๆหลายคนน่าจะแบบมีอะไรที่อยู่ในใจอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับว่าทำไมเนี่ยห้องบางคนเนี่ยมันจัดแล้วสวยจังเลยนะครับบางคนแบบห้องเนี่ยโอ้โหไม่ได้มีอะไรเลยแต่มันมันดูดีขนาดนี้เขาไม่ทำอะไรเยอะเลยแต่มันสวยอย่างเงี้ยเออ topic นี้น่าสนใจเดี๋ยวมาคุยกันในวันนี้นะครับเราต้องยอมรับกันตรงนี้ก่อนห้องที่ดีเนี่ยมันสามารถทำให้เราแบบจัด space ได้ง่ายทุกอย่างมันดูลงตัวได้ง่ายอันนี้อันนี้เรื่องจริงที่อาจจะต้องยอมรับกันสักนิดหนึ่งนะครับด้วยความที่ในปัจจุบันอ่ะมันไม่ได้มองกันที่บนโต๊ะแล้วไง ambient หรือว่าโทนภาพรวมของห้องเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะจัดโต๊ะคือมันกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์มันกลายเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องดีอ่ะจัดยังไงก็สวยอันนี้คือเรื่องจริงเราอาจจะเคยเห็นได้นะครับบางคนแบบพื้นที่ไม่อำนวยนะครับหลายๆอย่างไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นว่าเขาจัดแทบตายเขาพยายามปรับแทบตายเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเหมือนแบบคนที่มี space ที่มันดีเลยจริงๆก่อนหน้านี้ผมเจอเลยว่าแบบทำไมเราถึงจัดแบบนี้ไม่ได้สักทีนะเราพยายามทำตามมาทุกอย่างนะทุกคน ref อะไรเรามาแปะวางปื๊บปื๊บปื๊บพยายามจะวางอะไรบนกำแพงให้เหมือนกันเลยแต่ว่าพอเรามาดูห่างๆเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่คือมันยังไม่ใช่อ่ะเออมันไม่ได้จริงๆนะครับจนผมได้แบบไปดูหลายๆอย่างไปดูของหลายๆคนไอเดียหลายๆคนที่แบบไปเก็บมาอะไรเงี้ยถึงมันอาจจะไม่ใช่คำว่าจัดยังไงก็สวยนะหมายถึงว่าถึงเราจะไม่ได้ไปเค้นมันมากอ่ะมันก็ยังลงตัวคือการ mix and match ที่แบบลงตัวสุดๆเลยนะครับทุกคนลองสังเกตแบบนี้ถ้าใครไปเดินอีเกียนะครับแล้วคุณเห็นห้องตัวอย่างคุณจะรู้สึกว่าทำไมมันสวยจังเออเออคุณคุณเคยสังเกตไหมห้องดีแบบนี้เออวางแบบนู้นก็สวยวางมุมนี้ก็สวยอะไรอย่างงี้นะครับคือคุณลองคิดสภาพว่าห้องตัวโชว์เนี่ยมุมห้องเหมือนกันเลยองศาความกว้างความยาวห้องเหมือนกับห้องเราเลยแต่ว่าการเลือกใช้สีการเลือกใช้อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยลงตัวนะครับเขาทำไงก็ดูสวยถึงมันดูแบบน้อยแต่มากวางเล็กๆทุกอย่างพอดีหมดเลยแต่ของเราเนี่ยทำเหมือนกันเลยนะอาจจะมีบางอย่างเช่นประตูห้องไม่เหมาะกระจกหน้าต่างไม่เหมาะผ้าม่านไม่เหมาะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้การจัดห้องจัดโต๊ะของเราเนี่ยมันมันไปได้ยากสักนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบใครที่เคยสังเกตว่าแบบบ้านที่มีเก้าอี้ที่เป็นไม้สักมันมันดูไม่สวยเลยมองแบบแรกก็ไม่สวยแล้วรอบข้างทุกอย่างมันดีเลยแต่มันมีของอย่างเดียวที่แบบทำให้สายตาเรามันไม่สามารถไปต่อได้มันทำให้เราแบบย้อนอดีตหรือว่าทำให้ความไม่สวยของมันโผล่ขึ้นมานะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนออกมันออกไปเราอยากทำโต๊ะสวยใช่ไหมเราเริ่มที่ห้องดีกว่าผมอยากให้ทุกคนลองลองสตาร์ทแบบนี้ดูบ้างเนาะบางทีเราจัดโต๊ะอย่างเดียวอะแล้วเราไม่ได้โฟกัสในส่วนอื่นที่เป็น ambient ของมันเลยอะกลายเป็นว่าทำไปทำมามันมันมั่วแล้วมันก็จะเละได้นะครับเรามองภาพห้องก่อนเรามีห้องแบบไหนแล้วอยากทำให้เป็นแบบไหนเราอยากที่จะสร้างโลกของมันคือยังไงนะครับผมว่าห้องห้องหนึ่งมันคือการสร้างโลกสร้าง story เรื่องราวของมันนะครับอะไรที่เราพยายามที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ผมว่าเราทำให้มันดีที่สุดเลยดีกว่านะครับอย่างเช่นการเลือกโทนสีการเลือกผ้าม่านการเลือกอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะมาใช้งานถ้าเราคิดมาอย่างดีนะครับเราจะรู้สึกว่าเอ้ยวางอะไรก็สวย วางอะไรก็สวยวางอันนู้นก็ดีวางอันนี้ก็ดีนะครับคือถ้าเราทำให้มันแบบมันง่ายไว้ก่อนถ้าสมมติว่าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับลองไปดูอีเกียอุปกรณ์อีเกียเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ mix and match ง่ายแล้วก็สนุกในการ นำมาแต่งตัวของมันนะครับโคมไฟบางอันน่ะแค่อันเดียวเลยไปวางอันเดียวอะห้องดูดีขึ้นโต๊ะเหมือนกันเลยนะคือโต๊ะเหมือนกันเป๊ะๆเลยขาไม้แบบสีเนี้ยกับขาเหล็กขาไม้ทำให้ห้องดูมูจิขึ้น top โต๊ะบางอันเหมือนกันเลยสีขอบเปลี่ยนไปนิดเดียวทุกอย่างสวยขึ้นคำว่าห้องดีจัดยังไงก็สวยเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเห็นภาพใช่ไหมครับคุณเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเออพอ ambient ดี environment ดีรอบข้างดีเนี่ยทุกอย่างมันดูก้าวไปพร้อมกันอ่ะอันนี้คือนี่คือสิ่งที่ผมอะลองจัดหลายๆอย่างแล้วผมค้นพบแล้วว่าต่อให้โต๊ะคุณจะสวยนะแต่ถ้าคุณถ่ายภาพกว้างมาปั้งห้องคุณแบบอะไรวะเนี่ยไม่ match เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็หมดสนุกอ่ะน่าจะมี feel นะครับบางคนเนี่ยอยากถ่ายแค่โต๊ะตัวเองโชว์แต่ไม่อยากถ่ายห้องโชว์บางคนเคยเห็นไหมครับก็ถ่ายทั้งห้องโชว์เลยเออคือเขาไม่ถ่ายบนโต๊ะโชว์นะเขาถ่ายทั้งห้องโชว์แล้วห้องเขาแบบมันถูกทำมาแบบ perfect อ่ะพอทำมาดีมันก็แบบเออแจ่มอ่ะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่อยากแชร์ให้ฟังใครที่มีปัญหากับตรงนี้แก้อะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้แหละที่ทำให้คุณได้มาเจอนะครับว่าทำยังไงดีให้ห้องของเราเนี่ยมันจบอ่ะมันทำไงก็ได้มันจบสักทีแบบไม่ต้องวุ่นวายอะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนเบื่อการจัดโต๊ะคอมนะครับคือผมอยากจะมาเนี่ยผมมาแชร์นี้ให้ฟังที่ว่าการที่คุณเบื่อการจัดโต๊ะคอมเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าความสนุกบนโต๊ะคอมคุณจะหายไปแล้วคุณจะไม่ชอบมันแล้วผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะเติมมันทุกๆวันนะครับบางทีเราเปลี่ยนของที่วางบนโต๊ะหรือว่าเราเปลี่ยนมุมอะไรองศาบางอย่างมันเป็นการ refresh เราอย่างหนึ่งได้เหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของผมแล้วกันนะหรือว่าใครมีประสบการณ์แบบไหนเนี่ยผมว่าอันนี้อยากจะให้มาแชร์กันนะครับมาเขียนคุยกันได้นะครับผมค่อนข้างที่จะอยากคุยกับทุกๆคนอยู่แล้วนะครับนั่งคุยนั่งแชร์นั่งเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง dreamdesk ของเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ